ใส่จุกน้ำแล้วก็ใส่ขวดหิวมากครับ
อืม
แต่ผมมาแนะนำก็คืออยากให้อันนี้มากกว่าครับก็คือให้ใส่เป็นถังถังเดียวดีกว่าอาจจะถังสองถัง
เออ ก็เบิ่งได้เบิ่ง
มันจังไงแล้วก็มาหนีบหูหนีบท้าย หนีบทั้งผุ่นมานี่ครับแล้วก็เปิดจับไม้ไผ่เปิดเอาเด้อครับเด้อมันจังบ่หัก เนาะมันจังบ่หักครับผมขันเป็นอย่างมากเด้อครับเนี่ย อันนี้อันตรายมากเด้อครับ เด้อ
ยังกดออก
แมนครับมันจะขวดออกครับผมมีโอกาสขวดออกได้สูงมากๆมันปูน
โอ้แข็งมันก็ปูนก็แข็งมันตัวใดอยู่วะ
มันแข็งครับแต่ทอมันก็หนูพุกใหญ่ชัยภูมิต้องเฝ้านี้แหละครับเพราะว่ามีคนมาหยาดนี่ครับ <laughs> ต้องขาลาไปก่อนสวัสดีครับโอ้มึนแต่สองคนนี่มึนแต่
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
หนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่น สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็ มาอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับอำเภอเมืองครับวันนี้ก็ มาส่งหนูนะครับให้ คุณพ่อที่นี่นะครับแถวนี้ก็บรรยากาศนี่ก็คืออยู่ในป่ามันนะครับแล้วก็ป่าข้าวนะครับผมก็เข้ามาเดินทางเข้ามา ลึกนิดนึงครับ ตอนเข้ามาผมนึกว่าผมโดนพามา ยึดทรัพย์ซะแล้วครับตอนนี้ครับเข้ามาในป่าลึกมากนะครับแต่ว่าก็เป็นแถวนี้ก็เป็นพื้นที่ท้องไร่ท้องนาของคนในบ้านในหมู่บ้านนะครับพอออกมาแล้วก็จะมีคนอยู่แล้วก็มีคนเยอะแยะครับ เนาะก็ทุกวันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ข้างนอก ในบ้านแล้วครับเพราะว่ามันอึดอัดแล้วมาอยู่ข้างนอกแล้วก็พื้นที่เลี้ยงหนูในบ้านแกไม่ค่อยมีแกแล้วเลี้ยงข้างนอก ตรงนี้ครับก็ใต้ร่มมะขามนี่ครับมะขามต้นใหญ่มาก นะครับก็มาทำเพิงแบบง่ายๆมากครับก็มีไม้ไผ่นะครับทำโรงเรือน นะครับแล้วก็ไม้แถวนี้เยอะนะครับผมดูแล้วเยอะมากๆแกก็ตัดไม้มาทำเสาทำอะไรครับผมเดี๋ยวผมแนะนำให้จากเจ้าของฟาร์มนะครับ
<laughs>
สวัสดีครับเจ้าของฟาร์ม
สวัสดีจ้าไม่รู้สวัสดีจ้าไม่เร็ว
สวัสดีจ้าชื่อยังเจ้าของฟาร์ม
สวัสดีจ้าไม่นะ
ชื่ออะไรครับผมชื่อยังครับผม
น้องหยังคะ
น้องยังน้องยัง
น้องนัท
น้องนัทชื่อน้องยังครับผม
น้องกล้วย
น้องกล้วย <laughs> โอเคครับผม สวัสดีครับคุณพ่อ
ครับสวัสดีครับ
ครับคุณพ่อชื่อยังครับผม
ซื้อประดิษฐ์ครับ
พ่อประดิษฐ์เนาะ
ครับ
สิให้สัมผัสภาษาไทยหรือภาษาลาวครับผม
เอาภาษาลาวเลยนะ
<laughs> ว่าได้สิเว้าไทยแหม
โอ้ยว้าวว้าวท้ายหร้อก
เวาลาวผมเว้าบ่ค่อยท่องนะ
<laughs>
<laughs> ครับ
อ๋อห้องห้องนะ
ขออยากสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ อยู่นี่อยู่ใส่ครับนี่หมู่บ้านยังครับผม
เมื่อวานแจเป๊ะ
ออกเสียงยากมาในบ้านยังครับผม
บ้านแจเป๊ะ
เจเป๊ะ
บ้านแจเป๊ะ
เจเป๊ะ
ครับ
ออกเสียงยากมาเลยตำบลครับ
ตำบลเสียงเครือ
ตำบล
ตำบลเชียงเครือ
เสียงเครือ
งาน
อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิให้ผม
อำเภอเมือง จังหวัดกาฬ
บอกอีกรอบครับผมบอกว่าได้ <laughs> บอกมาถึง โอเคครับผมวันนี้ครับคิดยังไงจังอยากเลี้ยงหนูครับพ่อ
โอ้ลูกสาวบอกให้เลี้ยง <coughs> อยากลูกสาวอยากเลี้ยงแม่นแม่น
อ๋อลูกสาวบอกให้เลี้ยงแม่นบ่ครับ พ่อเฮ็ดให้เฮ็ดแน่บ่พ่อให้เลี้ยงหนูอีก
เออ
โอ้จังไหนเนาะลูกสาวฝากยังบอกลูกสาวบ่ครับ
เออโอ้ยฝากเลี้ยงหรอก
<laughs> ฝากบอกลูกสาวนะครับว่าจังไหนคิดจังไหนเนาะจังให้พ่อเลี้ยงหนูครับบอกลูกสาวนะครับนี่ลูกสาวอยู่ไหนลูกสาว
เออ
คิดว่ามันได้ดี
คิดว่าจังไหนคือว่าอะไรดีวะเนี่ย
อ๋อครับ
เออคือว่าเขาเจ้าว่ามันพอได้ใช้ได้สอยไป
ครับเขาตอนลูกสาวโทรมาบอกคุณพ่อตอนแรกว่าเอ๊คุณพ่อหนูอยากเลี้ยงหนูรู้สึกจังไหนนะครับตอนนั้นครับ
อืม ก็ซื่อๆอยู่
ครับ
<laughs> ลงมา
เขาว่ามันบ่เมียคือเลี้ยงงัว
<coughs>
เออ
เขาว่ามันบ่เมียคือเลี้ยงงัวเมียเกี่ยวหญ้า
เลี้ยงหมันเมียเกี่ยวหญ้า
อ๋อ
<laughs> เลยอยากเลี้ยงหนูเบิ่งเป็นจั่งใด
น้อง หัวน้องเลยพี่เนาะอาจจะเป็นพี่อยู่บ้านเขามองว่าเอ้ยคุณพ่อเลี้ยงงัวอาจจะเมื่อยก็เลยอยาก
เออ
หาอาชีพแบบ
เออ
บ่เมื่อยให้แม่นบ่ครับแม่นบ่ก็เลยซื้อหนูให้เลี้ยง
แม่นแม่นแม่น เออเลยว่าเลี้ยงหนู
พ่อเป็นรายได้เสริมไป
<laughs>
อ๋อครับผม บัดนี้นี่บ่ออยู่นี่ครับอยู่ข้างนอกไม่มีไฟฟ้าเฮ็ดจังไดเนาะบ่อบัดนี้ทั้งเจาะให้ระบบน้ำทั้งหยังครับผมเนี่ย
เออ <laughs> ใช้สวรรค์ใช้
เฮ็ดจังไดครับ
ตอกเอารถน่ะใช้
ตอก
น็อตหัวน็อตตอกใช้น็อต
หัวนอกตอดโอ้โหมีความพยายามมากเลยครับ
<laughs>
ตอกโป้งเล็กโป้งเลยบ่ครับ
เออตอกพวกเล็กพวกเล็ก
จริงๆสว่านไฟสว่านไอ้สว่านแบตเตอรี่ก็มีครับเจาะได้อยู่ครับ
นะ แบตเตอรี่
แมนสว่านแบตใส่แบตเจาะได้เลยปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเลย
มันก็บ่มี มันก็บ่ได้คิดว่าสิเฮ็ดนี่ล่ะแล้วก็บ่ได้คิดว่าสิซื้อ
เออครับผม
<laughs> เออ
คันเฮ็ดไปก็สิได้ไปซื้ออยู่นั่นเนาะ
เออ
ครับผมเฮ็ดไปยังไงต้องไปซื้อ
เออ
วันนี้ครับโรงเรียนนี่ครับโอ้มาตรฐานมากครับโรงเรียนครับเนี่ยอันนี้ไม้ยังครับเนี่ยไม้จิกไม้ยังครับเนี่ย
ไม้แดงไม้แดง
ไม่แดงไม่แดง
ไม้แดงครับเนี่ยโอ้โหเนี่ยไม้แดงครับไม้แดงเป็นต้นเป็นลำเลยครับในแถวนี้ลายไม้ <laughs> วันนี้ข้างบนก็เป็นไม้ไผ่เนาะ
ไผ่
ไม้ไผ่กับก้อนนี่เนาะนี่เนาะ
ครับตอนนี้ล่ะ
โอ้ยก้อนนี่งามแท้ไม้ไผ่สวยเลย
บ่มีแล้วได้ซื้อเราซื้อ
แม่นครับนี่ครับ
ซื้อเหล็กตะปูกับสังกะสีนี่ <laughs> กับลวด
<laughs> ตอนนี้ก็ซื้อสังกะสีกับลวดมาวัดเป็นโรงเรือนชั่วคราวเนาะ
เออเออ ครับลงชั่วคราวเฮ็ด
นะครับลองทดลองเลี้ยงเบิ่งก่อน
ลิ้นเบิ่งซื่อๆลองเลี้ยงเบิ่งมันสิเป็นจั่งใด
ครับ มาเบิ่งคุณพ่อพามาเบิ่งระบบน้ำคุณพ่อนี่ครับ คุณพ่อระบบน้ำครับนี่ครับนี่ระบบน้ำอัตโนมัติเด้อเห็นว่าอยู่บ้านนอกสิอยู่ในป่าสิเด้อครับเด้อนี่ครับใช้จุกน้ำนะครับนี่ครับใส่จุกน้ำแล้วก็ใส่ขวดหิวมาครับ
เออ
แต่ผมแนะนำก็คืออยากให้อันนี้มากกว่าครับก็คือให้ใส่เป็นถังถังเดียวดีกว่าอาจจะถังสองถัง
เออ ก็เบิ่งก็เบิ่งได้เบิ่งคือ
มันจังบ่ยากอ๋อใจเย็นลูกใจเย็นลูกใจเย็นลูกอัน
นะนะ
นะครับ
นี้ครับยูทูบเบอร์เขาจะมาแย่ง
มันเคยเห็นคือมาเก็บเห็ด
ครับ บัดนี้ครับ อันนี้ก็ใช้แบบนี้ก็เป็นอย่างนะครับเพราะว่าเขามีเวลาเนาะคุณพ่อตื่นในตี 4ตี 5เนาะ มันในฟ้าบอครับก็ให้ตะแกรงไว้เรียบร้อยครับแล้วก็เจาะฝาเป็นแผ่นเดียวแบบนี้มันฝามันบางครับผม คันเฮ็ดจังซี่ครับใหญ่ๆสิเนาะตอนเราเปิดไปเปิดมาถึงน้ำมันจะหักง่ายแนะนำให้เอาไม้ไผ่ครับ ผ้าไม้ไผ่แล้วก็มาหนีบหูหนีบท้าย หนีบทั้งผุ่นมานี่ครับแล้วก็เปิดจับไม้ไผ่เปิดเอาเด้อครับเด้อมันจังบ่หัก เนาะมันจังบ่หักครับผมขันเป็นจังซี่ ข้างในบ่อคุณพ่อนี่ครับระบบน้ำแกเจาะ หูไปเลยครับในดินเลยครับเนี่ยเดี๋ยวต้องใหม่มาเคลียร์เบิ่งก่อน แกตัดเองเลยครับแกบ่ได้เฮ็ดไอ้ขึ้นมาครับนี่ระบบน้ำครับนี่เจาะรูลงไปในดินครับระบบน้ำเนี่ยอันนี้อันตรายมากเลยครับเนี่ย อันนี้อันตรายมากเลยครับเด้อ
ยังควัดออก
แมนครับมันจะขวดออกครับผมมีโอกาสขวดออกได้สูงมากๆมันปูน
โอ้แข็งมันก็ปูนแข็งอยู่ตัวใดวะ
มันแข็งครับแต่ทอมันก็ยังกัดออกครับผม แมนครับก็คือจะไปดูถูกหนูครับหนูเขาว่าธรรมดา นี่
พันมันแหลมดิพันแหลม
หนูไม่ธรรมดาใช่ไหมหนูไม่ธรรมดาใช่ไหม
จ้าไหม
<laughs> โอเคครับผม นี่มาสัมผัสคุณแม่
ที่ได้เฮ็ดไหม
สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับชื่อคุณแม่ยังน้อครับน้อ
แม่มค่ะ
แม่อำคา
จ้า
ชื่อเรียกยากยากชื่อแม่
แม่ค้าแม่ค้า
ชื่อเล่นแม่ค้าแม่ค้า
จ้าว่าไง
แม่ค้าครับไอตอนลูกบอกว่าจะให้เลี้ยงหนูรู้สึกจังไหนนะครับคุณแม่
ก็รู้สึกว่าเอาเลี้ยงจังไรเนาะหนูแม่อีแม่ก็บ่เคยเฮ็ดมันมา
ครับผมครับโอ้ลูกอย่า
นั่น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 
ลูก ครับผม
ที่แรกแม่ว่าให้ซื้อมาเลี้ยงมันเนี่ยมันเมื่อยเลี้ยงหนูมันสบายนี่แม่มันสิพอได้ใช้อยู่ว่าซั่น
ครับ ครับครับผม ครับ อ๋อ
มันบ่ได้ออกกำลังคัก
อ๋อครับผม
ก็ถึงเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็อยู่จั่งซี้ล่ะ
ครับ
ก็พ่อใหญ่ก็อยู่สำบายดีแต่ว่าเขาว่าให้เฮ็ดอยู่ทุ่งยายก็บ่ค่อยเข้าบ้านเขาแต่ยามมีจำเป็น
อ๋ออยู่นี่นี่อยู่แต่คฤหาสน์นี่โอ้ยลูกอย่าจับเลยครับ เกิดมาอยู่นี่ครับเนาะนี่คฤหาสน์อยู่นี่ครับนี่ อันนี้เป็นคฤหาสน์สำหรับสองตายายนะครับใหญ่มากครับผม ครับตอนนี้ก็ดีครับโอ้โหมีครับนี่ครับสองตัวร้ายครับนี่มาแย่งมาญาติเดี๋ยวพอทำคลิปแล้วก่อนลูกเอ้ย
ยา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 
ญาติ
<laughs> มานี่ถ้ามีคนสนใจครับอยากจะเลี้ยงหนูที่เขามาเบิ่งไหนบ่ครับ
เหมือน เออเหมือน
เขามาเบิ่งได้เลย
อ๋อใจเย็นอยู่นี่อยู่ไสครับผม
จ้า ฮะ
อยู่นี่อยู่ใดครับผมหมู่บ้านครับผม
บ้านแจเปะ
บ้านเจเปะเอาแล้วปะเนี่ยครับผมตำบลครับ
จ้า จังเถื่อ
ตำบลยังเครือ
ตำบลเกลือ
ยังเครือโอเคผมบอกเสียงมาถึงอำเภอเมือง
จ้าจ้า เมือง
จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะนะครับก็ขอเบอร์โทรนะครับ
จ้า 087
087ครับ
103
103ครับ
7227
7227ผู้ใดที่อยู่แถวๆบ้านแถวๆนี้เนาะครับ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์หรือใกล้เคียงเนาะพื้นที่ใกล้เคียงอำเภอใกล้เคียงก็
จ้า
สามารถเข้ามาเยี่ยมชมเลยเนาะครับเนาะ
จ้า
วันนี้ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิต้องฟ้าวนี้แหละครับเพราะว่ามีคนมาญาตินี่ครับ
จ้า
<laughs> ต้องขาลาไปก่อนสวัสดีครับโอ้มึนแต่สองคนนี่มึนแต่ว่า
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าจ้าโอ้นักเรียนมึนไงมึนขนาด
โอ้ยมันคือ
อำเภอบ้านแท่นค่ะ
จะไปบ้านน้ำเด้เนี่ย
ค่ะนั่นอำเภอโนนสง่า
แม่นป่ะครับ
ชัยภูมินะลูกเขยจ้า
เต้
ชัยภูมิค่ะ
จังหวัดเดียวหนูชัยภูมินะ
ครับผม
จ้าเอาแก
ครับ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 
แกอยู่ทางนั้นเนาะจ้า
คลิปจบแล้วครับ กด subscribe ให้ด้วย
<laughs>